สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ ศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์นะคะ วันนี้คุณยายมาถึงบ้าน แล้ว ก็ธรรมเนียมชาวบ้านบ้านของคุณยายเขาพูดเขมรนะคะ วันนี้เราก็มีการเซ่นไหว้บอกปู่ย่าตาทวดผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บอกบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วให้มา รับรู้ว่าเรากลับมาถึงบ้านคนที่ไปอยู่ต่างประเทศหรือไปอยู่ต่างจังหวัดที่ไหนก็ได้ที่อยู่ไกลๆเวลากลับมาเราก็มีการ บอกกล่าวให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วรับรู้ว่าเรามาบ้านแล้วก็คุณยายพาเพื่อนมาด้วยค่ะยายให้เซอร์แกมาเที่ยวแกชอบหมู่บ้านคุณยาย แล้วก็เราก็บอกกล่าวให้ให้ญาติพี่น้องของเรานี่แหละ คนในครอบครัวของเรานี่มา ดื่มมากินด้วยแล้วก็เซ่นไหว้บอกปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ที่ล่วงลับไปให้มารับรู้ ให้ลูกหลาน มาแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขปู่บรรพบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้กินได้ดื่มอิ่มหนำสำราญได้เมาได้อิ่ม คนที่อยู่บนฟ้าแล้วเราก็อยู่ทางนี้เราก็มีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นเป็นสุขทุกคน ก็ดูเอานะคะเพราะว่าภาษาเราเราพูดเขมรนะคะ
เด้ យើងថាអោយតែឃើញត្មងណាយើងហៅមិនមកទេមិនគ្រប់អើ
អត់មេឲ្យយើងហៅមក
เอาរ៉ាเอาអីមក
ចា
ใจเย็น
เออหมอ คนก็หมอ
เฮานะจะเอา
มาจะเอามา
จะดี
ไม่จักพินเนี่ย ไม่จักพิน
ดีบาง
เอาเอาจักเมาเออ ไม่จักพินไม่จักเมาเอาจัก
จะเข้า
โอ้ย
ดาจะคน
จัก
ตาดาตาดา
เ
ឆ្នាំនេះសឹមសឹមឆ្នាំនេះកាត់ชุดใหญ่
จำเสียจำเสียจำเจ้าบ่าวพอแซว
จำเจ้าบ่าว
เอ้ยบ้านทุกเด้อบ้านทุกเอ้ย
พยานจื้นได้สิ
ทางนะ
พยานจื้นได้ได้เรื่องใหญ่จับเจ้าบ่าวเสร็จเรื่องตารถแห่นะมั้ง
เออบ้าน บ้านเชื่อรถเหตุหรอ
ซ้อม
มีพ่อโอ้ย
ธรรมดาเจ้าบ่าวเทียมแม่นไทย นี่ไอ้
เจ้าบ่าวไว้ก็ตามแต่ตั้งยรถแห่มวยไอ้เยอะ
แม่ตัวนั้น
แห่รถลงเดียวอ่ะ ยอดลงเดียวบางรถแห่เลย
แม่
ยังนั่งทวันใจ
แม่
เบิก
ไก่เตะจำจำดาวน้อยมาปรับถาเตราเอ้ยเตราเอ้ยล่ะ
ปากปวดเลย ยืนซื้อซองตั้งพี่เราได้
หลังคริสต์มาสเดือนเดือนกุมภาเกโมเฮอไอจัดเลี้ยงวันเกิดเกถือว่ามาฮันนีมูนกี่ท่านใจก็เลยค่ะ
บ้าน
กุมภา
เดือนเดือนแห่งความรัก
เดือนแห่งความรัก
เอ้ยมอยป่านที่สิบสี่เนาะ
เดือนแห่งความรักทั้งเดือนเลยนะ
ที่ทำให้ทางแซงเลยประโยชน์ตังดอลลาร์จิตประวัติ
เดี๋ยวมันบ้า
เอากดเมงเรื่องเลย
มีกันก็เจ้าอะไร
คุณแม่เป็นเราคุณแม่เป็นเรา เรื่องเราเอง
มันแน่กระเลมันทีกระเลว่าว่าเออได้ได้ได้นั่งยุ มอไอ้กระเล เออเรากระเลเรื่องว่าเออนี่กระเลนะ
เออ
เออ
เนี่ย